บักละ จบป หกแล้วเนี่ยเจ้าสิไปเรียนมหนึ่งอยู่ไส
เอ้า ก็เรียนต่อโรงเรียนบ้านวังปลาโดเดะล่ะ
แม่นเรียนต่อ ม. หนึ่งบ้านวังประโดนี่ล่ะ
สูคือบ่ไปเรียนในเมือง
เอ้า พะนี่ก็ได้ เจ้าบ่ฮู้บ่
สอนก็ดี มีฝึกทักษะอาชีพ เขามีครูสอนครบทุกวิชา
บ่ว่าสิเป็นคณิต วิทย์ อังกฤษ ไทย คอม มีเบิด ปีนี้โรงเรียนนี้เขาพร้อมเบิดทุกอย่างเด้อ
แถมยังมีห้องคอมพิวเตอร์ เปิดแอร์เบิดมื้อ เปิดฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นเดะ นักเรียนก็เข้าฟรีบ่เสียเงินจักบาท
บ้า แม่นอยู่บ่โรงเรียนเนี่ย คือคักมาแน่แท้
แม่น ได้ยิน ผอ. เพิ่นว่าสิเปิดรับนักเรียน ที่มักดนตรี เล่นดนตรี อยากเป็นคืออ้ายเบิ้ล ปทุมราช
โรงเรียนเขาก็มีโดม เล่นในร่มฝนตกแดดออกก็เล่นได้ ผู้มักเล่นกีฬาก็บ่ต้องย้านแหล่ย้านดำ
บ้า กูมาเกิดเร็วแท้น้อสังว่าท่านพวกสูแท้น้อ
ปีนี้มีทุนการศึกษาให้นำเด้อ
คนละพัน ช่วยอีพ่ออีแม่ ประหยัดเงินช่วงโควิด ช่วงโควิดอย่าไปไกลเถาะ ดีบ่ดี โควิดมาอีก
บ้า คันมันดีปะเนี่ย กูสิบอกว่ากูไปเรียนกันนะ
มาเถอะแม่ เขาเปิดรับสมัครแล้วเด้อ มาสมัครอยู่โรงเรียนเลย มาสมัครเข้า ม. หนึ่ง ป. หนึ่ง อนุบาลสองเด้อ มามา
มาเรียนในสิ่งที่มัก เฮ็ดในสิ่งใช่ เซาไฮโซ มาเรียนแบบอินดี้บ้านเรา จวดอย่างเดียว แจ๋ว